สุดเจ๋ง อาคารสี่ของท้องฟ้าจำลองบอกเลยว่าห้ามพลาด อาคารนี้นะคะ มีนิทรรศการวิทยาศาสตร์ให้เราดูถึง ห้า ชั้น เริ่มจากชั้นสอง ไดโนเสาร์ มีไดโนเสาร์และความรู้เกี่ยวกับไดโนเสาร์หลายสายพันธุ์ให้เราดู ชั้นสี่ ขุมทรัพย์โลกสีเขียว ชั้นนี้จะบอกถึงวิวัฒนาการของสัตว์โลกหลายๆสายพันธุ์ และก็วงจรชีวิตของปลาว่ามีอะไรบ้าง มาชั้นที่ห้า โลกของแมลง ชั้นนี้จะบอกถึงความรู้เกี่ยวกับแมลงต่างๆ แล้วก็มีแมลงตัวเป็นๆนะให้เราดูได้ด้วย และรวมถึงวงจรชีวิตของแมลงต่างๆ ให้เราศึกษาหลายสายพันธุ์ ผึ้งก็มี แมลงต่างๆก็เยอะมากมาย มีให้เราดู ชั้นที่หก เมืองเด็ก ชั้นนี้จะมีของเล่นให้เด็กๆได้เล่นมากมาย มีการจำลองอาชีพต่างๆ เอาไว้ให้เด็กๆได้เล่นมากมายด้วย ชั้นเจ็ด ชีวิตพิศวง ชั้นนี้อธิบายความพิศวงของร่างกายมนุษย์ รู้แบบนี้แล้วอย่าลืมไปเที่ยวกันนะคะ